ใส่ไปอีก ลืมผักอันนี้ <laughs> แซ่บจ้ะ กินกับอันนี้แซ่บ มันดับกลิ่นคาวกลิ่นหยังเนาะ ก็บ่คาวดอก แต่เฮาก็เว้าไปนั่นล่ะเนาะ เพิ่นพาว่าผู้เฒ่า ป๊าด สิเข้าปากข้อยได้บ่พี่น้อง เจ้าถ้าเบิ่ง โพดโพละ นี่ ไปจ้ะ
สวัสดีจ้า กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนจ้า พี่น้องจ้า สาวดาพากินพาแซ่บมาละจ้า มา มาพี่น้องมากินแนวแซ่บๆนำกันมื้อนี้ เมนูจวดๆจ้ามื้อนี้พี่น้องจ้า นี่ เบิ่งแหน่ เริ่มสิเป็นปอบเป็นกระสือแล้วพี่น้องเอ้ย ต้มพี่น้อง ต้มไส้อ่อนพี่น้อง ต้มไส้อ่อนแล้วก็อันเซี่ยงจี๋ นี่ บักไข่หลังอะล่ะพี่น้องจ๋า กินกับแจ่ว แจ่วแซ่บๆ แจ่วพริกป่น แล้วก็แจ่วอันซีฟู้ดจ้ะ สองแจ่วไปเลยปะทะ แล้วก็ผักสดๆจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็พี้ อุโมงค์ข่อย <laughs> ข้าวเหนียวพี่น้องนึ่งใหม่ๆ ฮ้อนๆ แม่ข่อยนึ่งให้ เอามาเป็นติ๊บเลยจ้า มาจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน มาจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆ พี้อุปกรณ์ข่อย นี่ อันดับแรกเราต้องทำพิธีก่อน <laughs> ตัดไปเลยจ้า นี่ กินอันเมนูเปิบพิสดาร แต่ว่าแห่งอันทำเป็นเอากรรไกรมาตัดคือเกาหลีเกาเหลิง โอ้ย นี่ ไส้อ่อนพี่น้องเอ้ย ข่อยก็คิดอยากเนาะ กับอันนี่ เซี่ยงจี๋จ้ะ ใหม่ๆ สดๆ เลย แซ่บๆ จ้า จวดๆ น้ำลายไหลไปถ่าละ <laughs> จักสิกินอีหยัง คิดบ่ออกก็เลยจัดเลยจ้ะ เมนูแบบนี้ล่ะ มาจ้า มา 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 พี้แก้วข่อย แก้วสองอย่างไปเลยมื้อนี้ ปะทะกัน แจ่วก็เฮ็ดเองเด้อพี่น้อง แซ่บๆ ใส่บักนาว บ่ได้อันใส่บีจ้ะ คิดอยากกินแบบแจ่วบักนาวแซ่บๆ กับอันน้ำจิ้มซีฟู้ด กินกับข้าวเหนียว สิบ่เน้นข้าวคือเก่าล่ะพี่น้อง สิเน้นอันนี่ ไส้จ้ะ ไปเลยจ้ะ บ่เว้าหลาย ยายห่าง ครับ ส้มดี มัก ขอบคุณแฟนคลับซุหม่องซุบ่อนเด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามารับชม แล้วก็กดติดตามนะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจกันจ้ะ มาจ้ะ เพื่อพี่เพื่อน้อง สองอันไปเลยพี่น้อง จวดๆ ขาดแต่น้ำเก๊กฮวยพี่น้องเอ้ย ข่อยลืม
แซ่บ ลองซีฟู้ดมั้ง ปาด ขอทา แซ่บ เสียบแขนเขาพี่น้อง เอา โอ้ย หัวเจ้าของพี่น้อง ขอโทษเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ขออนุญาตเติมน้ำก่อน โอ้ ขอละนายพี่น้อง โอ้ย อยากอายเด้ น้ำบ่ได้เติม ดูดรวยรวย โอ้ย ตาย ขนาดบ่แม่นน้ำเก๊กฮวยเด้อนี่ ขายพี่นา โอ้ โย่ โอ้ย แต่อยากหัวเนาะ ดูดอยู่รวยรวย มันก็บ่ขึ้นแล้วเนาะ บ่มีน้ำ บ่ได้เติมไว้ โอ้ย กะยา ไปเตอไปเตพี่น้อง ห่าลางเทื่อก็อันถ่ายเองก็ลืมกดกล้องเด้พี่น้อง ก็นั่งเว้าผู้เดียว นั่งเว้าผู้เดียวเป็นครึ่งชั่วโมง โอ๊ย <coughs> อยากหัว มาจ้ะ มาต่อ ขอโทษขออภัยนำเด้อ ผู้ใดบ่กินเครื่องใน ได้หลาย ต้มเกือบชั่วโมง บ่หยาบ บ่อันนี้เกินไป พอดีจ้ะ เข้าท่า จิ้มซีฟู้ด กรอบ เข้าหน้าหนาวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้ะ ทางบ้านเฮา ภาคอีสานก็สิเริ่มหนาวแล้วล่ะเนาะ อยู่กรุงเทพฯหนาวได้ 2-3 มื้อแล้วพี่น้อง หนาวก็ส่ำหนาวละ เย็นๆ ยามมื้อคืนก็ยามมื้อเช้า ยามเที่ยงก็แดดฮ้อน ข้อยละมักมักอันนี้ กินได้เบิดซุอย่าง เว้าไปเว้ามาก็มักซุอย่าง <coughs> ขอโทษจ้ะ ลืมตักใส่ ปอบวิสยอง ดีแต่เป็นดิบว่าติ มันดิบมันคนแล่นหนี ห่อเป็นเมี่ยง จิ้มน้ำจิ้มมาเนี่ย แซ่บแจ่วพี่น้องเอ้ย ถืกใจหลาย เบิ่งทรงคือสิบ่เบิดดอกพี่น้อง เมนูปอบข่อย มาจ้ะ <coughs> ตรงท้าย โบกใหญ่ๆ ไปเลย ห่อเป็นเมี่ยงไปเลยพี่น้อง นี่ ใส่ไปอีก ลืมผักอันนี้ <laughs> แซ่บจ้ะ กินกับอันนี้แซ่บ มันดับกลิ่นคาวกลิ่นหยังเนาะ ก็บ่คาวดอก แต่เฮาก็เว้าไปนั่นล่ะเนาะ เพิ่นพาว่าผู้เฒ่า ป๊าด สิเข้าปากข้อยเด้อพี่น้อง เจ้าถ้าเบิ่ง โพดโพละ นี่ ไปจ้ะ โอ้ย พี่น้อง แซ่บหลาย บ่เบิดดอกจ้ะ เดี๋ยวไปกินต่อ แซ่บโพดโพพะโล้พะงานพี่น้องเอ้ย ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> ผู้ใดมักเครื่องในจ้ะ จ้ะ สำหรับคลิปนี้สาวดาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า พี่น้องจ๋า ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามแหน่เด้อ เป็นกำลังใจสาวดาเด้อพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้สาวดาขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ